พี่น้องมื้อนี้บ่าวแอ็ดสิมาเฮ็ดนี่สู่กินผัดนกผัดนก เชฟกระทะ กระทะฮ้าง <laughs> คือเขาเจ้าว่านั่นล่ะ สิพาผัดสู่กินพี่น้อง นี่ นก นกไปซื้อมาอยู่ตลาดบางบอนบ้านป่านะครับ มาฟักให้มันละเอียดแล้วก็สิมาผัด คันบ่ฟักมันกินบ่ได้กระดูกมันแข็ง ครับพี่น้อง คั่วพริกแล้วก็กระเทียมที่เราตำนะครับ แล้วก็พริกไทย โอ้กลิ่นหอมเลยพี่น้อง ที่พี่น้องไปเห็น <coughs> โอ้ย <coughs> ได้ที่แล้วบัดพี่น้องโอ้ทั้งจามพร้อมคักบ่ นี่อันนกตัวหนึ่งนี่พี่น้อง ผัดนกนะครับวันนี้ เมนูแบบแซ่บๆ โอ้นกตัวหนึ่งได้ปกหลาย130 บาทที่พี่น้องนี่ นกตัวนี้130ใส่ฟืนแล้วพี่น้อง <laughs> ว่อนห่วยห่วย บ่ได้ ใส่เครื่องปรุงครับพี่น้อง โอ้คนหักคนแหน่บัดนี้ โอ้ย เฉย มืดแล้วพี่น้องมืดแล้ว ใส่ชูรสนะครับ ใส่น้ำตาลพี่น้อง น้ำมันหอยหน่อยนึง มีความหอมเล็กน้อย ก็สิคั่วให้แห้งเลยพี่น้องสิคั่วให้แห้งเลย แล้วก็กล้องสว่างแล้วก็กล้องมืด คั่วแห้งจั่งค่อยแซ่บ จั่งค่อยเป็นตากิน ใบกะเพราแหล่ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับพี่น้อง มีตะไคร้นำด้วยพี่น้อง ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับ หอมคักหอมแน่ ใส่กะเพราแล้ว ลืมใส่น้ำปลาพี่น้อง ได้ที่แล้วพี่น้อง คั่วนกชิมก่อน ตัวผัดเผ็ดนกมื้อนี้ ได้การ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นไงพี่น้อง คั่วนก คั่วนกเป็ด หอม เป็นตาแซ่บแฮง แซ่บๆ กับบ่าวแอ็ดเด้อมื้อนี้ ผัดเผ็ดนกนะครับผม เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย